สวัสดีครับ วันนี้ ได้หลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดมาหนึ่งองค์นะครับ ประมูลมาจาก Facebook นะครับ เพิ่งถึงบ้านวันนี้ ตอนเที่ยงเที่ยง นะครับ เป็นพิมพ์ตัดชิดเนื้อ ทองผสมนะครับ มีความเก่าอยู่นะครับ ด้านข้างครับ ด้านหลังองค์พระครับ ข้างบนครับ อันนี้ข้างใต้ฐาน เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เนื้อคล้ายๆหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน แล้วมีคราบ แดงๆเก่าๆนี่นะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่ศุขพิมพ์ตัดชิดครับ ไม่รู้นะว่าจะแท้หรือไม่แท้นะครับ แต่ว่าเนื้อหาดีมาก โอเคครับ ลงให้ชมกันครับ จงวิเคราะห์วิจารณ์กันได้นะครับ สวัสดีครับ